พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกะดันฮอด สายตาต้องหน่วยแก้วในถ้ำสิค้นหา ใจประสงค์ไม้จั่งได้แบกขนมา ใจประสงค์ปลาได้แต่งหวิงลงสอนพุ้นตั๊ว สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าครับมื้อนี้ สถานที่พักแรมของเฮาคืนนี้ครับ วัดรัตนชมพูหนองคร้อ กบินทร์บุรีครับพี่น้อง สถานที่เพิ่นสงบร่มเย็นดีดี เป็นวัดของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอครับ วัดสะอาด สถานที่สงบร่มเย็นสะดวกตลอดปลอดภัยครับ ในพื้นที่กบินทร์บุรีนี่แหละครับพี่น้อง วัดหนองคร้อว่าซั่นว่า ทางนี้ทางด้านหน้าวัดเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเลยครับพี่น้อง เขาเจ้าหว่านข้าวหว่านปลาเรียบร้อย ข้าวกำลังเจริญงอกงามครับ คืบกว่าแล้วล่ะข้าวก็ได้ ถ้ามันอยู่บ้านเฮาก็ใกล้สิพอหลกกล้าดำ ย้อนหลกกล้าดำได้เนาะ ถ้ามันสมัยแต่กี้เนาะ สมัยดำนา งามแล้ว เขียวขจีดีดี แต่ฝนบ่ค่อยมีแหละพี่น้อง ดินบ่ค่อยซุ่มปานใดแหม แต่ว่าข้าวก็งามอยู่ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ ตื่นเช้าได้งานมากกว่า ยืนก่อนไก่ ตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้า นึ่งข้าวเป่าไฟซั่นตั๊ว โอ้ กระรอก หรือนก นกครับ วัดหนองคร้อ ถนนก็ดีดีเด้พี่น้อง แต่บ่ค่อยมีรถแล่นปานใด เป็นทางซอยเข้ามาจากเส้นถนนระหว่างกบินทร์บุรีกับประจันตคามครับ ช่วงระหว่างกบินทร์ประจันตคาม เนี่ย โดนๆ ก็จั่งมีมอไซค์ผ่านมาคันหนึ่ง ถนนก็ดีคักเด้ แต่บ่ค่อยมีรถใหญ่แล่นครับ เป็นทางซอยนะพี่น้อง เข้ามาในวัด โบสถ์เพิ่นงามงามพี่น้อง นี่ครับ เป็นวัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอครับ งานเฮาก็มาพักผ่อน สถานที่เล่นบ่แม่นหม่องนี้พี่น้อง อันนี้มาพักแรมซื่อครับ หม่องสิเล่นต้องไปอีก 3-4 โลว่าซั่นว่า พุ้นละโบสถ์ เขตพุทธาวาสเพิ่นก็ล้อมไว้ดีดี เฮ็ดดีดีครับ สุดยอดเลยสถานที่ สงบร่มเย็นดี ทางพุ้นก็สิมันมีวัดซะแล้วบุพี่น้อง ได้ยินเสียงสวดมนต์มาทางพุ้นแว่วๆ มา อันนี้ต้นบักค้อต้นนี้ไหม มันพ่อเอิ้นวัดหนองค้อดอกเนาะ คันฝนตกใหม่ๆ หม่องนี้เกิดเห็ดตะป้อเลยพี่น้อง เมื่อวานที่อยู่โรงเรียนนั่น อยู่โนนนารายณ์พี่น้อง โอ้ย ผมส่องไปจั่งซี้นี่ ย่างไปจั่งซี้ เห็ดตะป้อเกิดแซวซะพี่น้อง ถ้าเป็นสมัยตะกี้เนาะ ไปหาได้ถุงยางหน่อยหนึ่ง ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าไปหาปล่อยงัวปล่อยควายแล้วเก็บเห็ดตะป้อมานำได้เป็นถุงพุ้นเด้พี่น้อง เห็ดตะป้อคือเห็ดเผาะนี่แหละ แต่ว่ามันหังบ่มีหนัง บ่มีหนังหุ้มคือเห็ดเผาะ เห็ดเผาะนี่บัดแกงบัดแซ่บเด้ ยำแตกเปาะๆ ได้ดีเด้ เห็ดตะป้อส่วนมากเอาไปหมกครับ หมกใส่ใบกล้วยเฮา ใส่เกลือ ใส่ผักอีตู่โลด คันบ่กินเลยก็เอาไปป่นก็ได้ครับ เห็ดอีตะป้อ เน้นดอก แต่ว่าดอกใหญ่เพิ่นก็มีเด้ แต่ว่าอายุสั้นครับ เกิด 2 มื้อเท่านั้นละ เห็ดตะป้อ เห็ดแทด พี่น้องผู้ลางคนก็สิเคยเก็บเคยอันนี้อยู่เนาะ เกิดบ่ได้เกิน 2 มื้อนี่พี่น้อง มันเหี่ยวไว ยามมื้อเช้านี่ฟ้าวไปเก็บครับ ลางมื้อ มื้อเดียวบ่าย ช่วงบ่ายมาก็เริ่มแก่เริ่มเฒ่าแล้ว เริ่มดอกหล่นแล้ว แต่ว่าอันนี้บ่มีครับ มันเป็นฝน เขาเจ้าก็บ่ค่อยตกหลาย เทิงเป็นหินนำครับ อันนี้ศาลาหยังเนาะ ศาลาไว้ทำประโยชน์ ศาสนพิธีต่างๆ ทีมงานเฮาก็นอนอยู่นี่แหละครับ คนเนาะ คนตามนมิ่งจริงพี่น้องเอ้ย ทีมงานก็ได้ มีผู้ดื้อผู้มึนนั่นล่ะ ผู้นอนผู้เล่น ขนาดในวัดก็บ่เว้นบ่วาย เอา บอกเขาเจ้าบ่ได้ดอก ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะพี่น้อง ใช้ความอดทนเท่านั้นแหล้ว คนอยู่นำกันหมู่มาก ยินดีต้อนรับครับ งานประจำปีวัดหนองค้อ โอ้ เดือนมีนา 29 30 68 เดือนเพิ่นจัดทุกเดือนมีนา แสดงว่า ฝนเขาเจ้าบ่ค่อยตกปานใดเด้ พ่อใหญ่มักเบิ่งหินเบิ่งดิน บ่ค่อยเปียกค่อยซุ่มปานใดนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สอนมา พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เทศน์โปรดมา มีเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด ของเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อยู่นำสังคมหมู่มากก็ต้องปรับตัว อยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็นเนาะ เย็นให้พอ คือเพิ่นว่าหั่นล่ะ นี่เห็ดหยังเนาะพี่น้องนี่ โอ้ย เห็ดอันนี้กินบ่ได้เด้อนี่ เห็ดตายเบี้ยตัวนี้ ทีมงานเฮาสิเดินทางออกไปหน้างานแล้วครับพี่น้อง กองหน้า โดยเฉพาะกองหน้าทีมเวทีครับ หม่องที่ผู้ข้านอนนี่เป็นกุฏิของเจ้าคณะอำเภอครับ พระครูรัตนคุณ รัตนคุณาทาน หลวงปู่กันหา สุวรรณโณครับ อดีตเจ้าอาวาส ชาตะปี 42 ครับ มรณภาพ 2512 ผู้ข้าบ่ทันได้เกิดซ้ำตัวนี้ เพิ่นมรณภาพได้ ผู้ข้าเกิด 15 เพิ่นมรณภาพได้ 3 ปี ผู้ข้ายังได้เกิด อดีต อันนี้ป้ายคือหยังครับ ผู้สร้างบ่ครับ รายนามผู้สร้าง น่าสิเป็นรายนามผู้สร้าง นี่ครับ โบสถ์สวยงาม เบิ่งสะอาดเรียบง่ายนี่แหละพี่น้อง ร่มรื่นนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เน้นเป็นปูนเป็นอันนั้นนี่ครับ เน้นเป็นสนามหญ้า แต่ว่าสนามหญ้าก็ดูแลอย่างดี พู้นล่ะครับ สวยงามนี่แบบนี้ ผู้ข้ามักแบบนี้วะเนาะ เพิ่นดูแลอย่างดีเลยครับ นี่พื้นที่บริเวณขอบเขตพระอุโบสถนี่ครับ พัทธสีมานี่ โอ้ มาเบิ่งทางนี้แฮงงามครับ ล้อมรั้วไว้ ล้อมรั้วเฉพาะนี่แหละครับ เดิ่น ส่วนมากเน้นไปทางพื้นธรรมชาติ พื้นหญ้า ก็สิมีปูนแหน่ตั้งแต่เฉพาะนี่ครับ สวยงามครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ พ้อกันยามเช้า พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ